Bass in your face.
สวัสดีครับเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมบอยเพชรยนต์นะครับผม เช้านี้นะครับผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย 68 แยก 1นะครับมีนบุรีกรุงเทพซึ่งอยู่โซนช่างนะครับมีรถ ตัวรถกระบะเข้ามาใหม่นะครับของ Isuzu D-Max 1.9Z Stealth คันนี้นะครับผม เป็นเกียร์ธรรมดานะครับเป็นรุ่นปี 2019 ครับผมสำหรับคันนี้นะครับได้เป็นสีขาวมุกด้วยนะครับผมคันนี้เจ้าของเดิมนะครับเขามีการติดตั้งนะครับตัว ไฟนะครับส่องสว่างนะครับอยู่ด้านบนมาให้ด้วยนะครับผมนี่ ใครหารถกระบะ4ประตูนะครับแบรนด์ Isuzu ไปใช้นะครับผมคันนี้ผมแนะนำได้นะครับผมกับเลขไมล์คันนี้ใช้งานไปได้เพียง 45,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับปีหนึ่งของเขาวิ่งเพียง 10,000 โลเท่านั้นนะครับถือว่าใช้งานน้อยมากๆนะครับรถ Isuzu นะครับ ไมล์น้อยนะครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับสำหรับค่าตัวคันนี้นะครับอยู่ที่ 649,000 บาทนะครับผมส่วนรายละเอียดตัวรถนะครับจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมารับชมพร้อมกันเลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับคันนี้นะครับเจ้าของเดิมนะครับมีการติดตั้งไฟนะครับด้านบนนะครับมาให้นะครับ ไว้ส่องสว่างเวลากลางคืนสำหรับใครที่เป็นสายแคมปิ้งนะครับหรือว่าเดินทางออกแคมป์นะครับ มีไฟตรงนี้นะครับใช้งานด้วยนะครับ ส่วนตัว ฟังก์ชันปกตินะครับที่ของตัวรถนะครับของเขามีให้อยู่แล้วนะครับตัวไฟหน้านะครับได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ให้เรียบร้อยนะครับซึ่งจะเป็นเส้นนะครับเป็น เส้นยาวแบบนี้เลยนะครับค่อนข้างจะสวยงามเลยนะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าให้ด้วยนะครับผม มีเซ็นเซอร์นะครับด้านหน้าทั้งหมด2จุดนะครับด้านซ้ายฝั่งนี้แล้วก็ด้านขวานะครับฝั่งนู้นนะครับผม สำหรับตัวกระจังหน้าของเขานะครับจะเป็นสีดำเงานะครับผมซึ่งมันจะรับกับตัว บอดี้สีขาวของเขามากๆเลยนะครับเนี่ยครับก็จะดูเด่นมากนะครับสำหรับกระจังหน้านะครับ มาพร้อมกับตัวโลโก้ตัวแบรนด์นะครับที่อยู่ตรงกลางนะครับของ Isuzu นะครับ ผิวพรรณฝากระโปรงนะครับผมเหลี่ยมสันตัวรถนะครับค่อนข้างจะสวยงามนะครับยังให้มีให้เห็นเด่นชัดนะครับรถเดิมๆนะครับได้เป็นสีขาวมุกนะครับ เดี๋ยวตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นแค่รอยคราบสกปรกนะครับเดี๋ยวมีการล้างทำความสะอาดให้อีกทีหนึ่งนะครับผมเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ สำหรับตัวทะเบียนของเขานะครับ เป็น สงขลานะครับก็คือเดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้อีกทีหนึ่งนะครับผมเนี่ยครับ อย่างที่บอกนะครับตัวเซ็นเซอร์นะครับมีทั้งซ้ายทั้งและขวานะครับผมอย่างละ1จุดนะครับ เนี่ยครับไฟหน้านะครับก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับ ด้านแก้มชิดๆแบบนี้เลยนะครับการันตีได้รถไม่มีโดนมาแน่นอนนะครับสำหรับด้านข้างนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของตัวล้อนะครับ ตัวล้อของเขานะครับจะได้เป็นล้อแม็กล้อเดิมนะครับจากทาง Isuzu นะครับเป็นล้อแม็ก two-tone ปัดเงานะครับผม ขอบ 18 นะครับ รัดด้วยตัวยางของ Bridgestone นะครับ ยาง Bridgestone นะครับจะได้เป็นยางปี 2019 นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นเดียวตัวรถนะครับ สภาพดอกยางนะครับก็ยังเหลือๆนะครับเนี่ยครับสะพานยางนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับคันนี้เป็นรถใช้งานน้อยนะครับเพียง 40,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ ใช้งานน้อยมากๆนะครับ ภายในโครงสร้างซุ้มล้อนะครับก็ อาจจะฝุ่นๆไปนิดนึงนะครับแต่ว่า ยังเป็น body เดิมโครงสร้างเดิมนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับนี่เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนบันไดข้างนะครับก็เป็นสีดำด้านนะครับผม นี่ ก็จะมีร่องรอยการใช้งานบ้างเล็กน้อยเดี๋ยวเราเก็บงานรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยครับตรงนี้มีร่องรอยการใช้งานมาบ้างนะครับ นี่ครับตัวโลโก้นะครับผมสัญลักษณ์ Hi-Lander นะครับซึ่งบอกว่าเป็นตัวกระบะยกสูงของทาง Isuzu นะครับผม ส่วนกระจกมองข้างนะครับก็จะมาเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยนะครับ มือจับประตูนะครับจะเป็นแบบโครเมียมนะครับนี่ สำหรับตัวกระจกนะครับผมด้านข้างนะครับก็เป็นกระจกเดิมแท้ของ Isuzu นะครับผมมีสัญญาณการขโมยมาพร้อมให้เรียบร้อยนะครับผม มีการติดฟิล์มแล้วก็คิ้วกันสาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับคันนี้นะนี่ ผิวพรรณตัวรถนะครับ สวยงามมากๆนะครับผิวพรรณเรียบเนียนนะครับนี่ขนาดรถยังไม่ได้ล้างไม่ได้ปรับสภาพหรือว่ายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ สภาพเดิมๆของเขาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็มีสีดำนะครับเป็นสีดำด้านตัดเข้ามานะครับผมก็จะทำให้ดู มีลวดลายสวยงามมากขึ้นนะครับ มาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับผมด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายนะครับโลโก้ต่างๆนะครับของตัวรถยังอยู่ครบนะครับ Isuzu D-Max รวมถึงตัว Z นะครับ ซึ่งเป็นตัวรุ่นของเขานะครับตัว Z นะครับแล้วก็เครื่องยนต์ DDI นะครับผม ด้านหลังนะครับมาพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะทั้งหมด ขอทั้งหมด 4 จุดด้วยกันนะครับทั้งขวา 2 จุดแล้วก็ ซ้ายอีก 2 จุดนะครับผมมาพร้อมกล้องนะครับกล้องถอยให้เรียบร้อยนะครับนี่ครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ถือว่าฟังก์ชันของเขาครบๆมากๆนะครับเรื่องฟังก์ชันระบบ ความปลอดภัยนะครับผม แล้วก็มีตัวไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับด้านบนนะครับ มีให้ด้วยนะครับ นี่ นะครับภายในนะครับ ตัวกระบะ liner นะครับก็ อย่างที่บอกครับเจ้าของเดิมเขาเป็นสายลุยนะครับผมก็มีร่องรอยการใช้งานมาบ้างนะครับโอ้โหผมเพิ่งมาเปิดกระบะดูนะ กระบะเขามีการติดผ่อนแรงมาให้ด้วยนะครับติดโช้คผ่อนแรงมาด้วยโอ้โห นะคันนี้นะครับได้ไปคุ้มเลยนะครับเนี่ยครับ มีโช้คผ่อนแรงมาให้เดี๋ยวผมเปิดขออนุญาตเปิดทีหนึ่งพอดีตอนแรกผมไม่ได้ลองเปิดกระบะดูนะ เนี่ย นี่ครับ มีโช้คมาให้ด้วยนะครับเจ้าของเดิมติดตั้งมาให้นะครับ เป็นไง ได้ไปคุ้มเลยคันนี้นะครับไม่ต้องไปทำเพิ่มนะครับผมสำหรับตัว ฝาท้ายของตัวกระบะนะครับ ผิวพรรณฝั่งนี้นะครับ อันนี้ให้ดูผิวพรรณเดิมๆเลยนะครับผมรถยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดปรับสภาพใดๆนะครับถือว่าผิวพรรณเดิมๆของเขาสวยแล้วนะครับผมนะ เดี๋ยวเข้าไปดูภายในกันต่อเลยนะครับ ขออภัยด้วยครับผม ภายในของเขานะครับมาพร้อมเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับผมซึ่งข้อดีของเบาะผ้าก็คือเวลาจอดรถตากแดดนะครับไม่อมความร้อนนะครับผมนี่ครับตัวพวงมาลัยได้พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะครับ ปรับโหมดเครื่องเสียงนะครับแล้วก็รับสายวางสายนะครับอยู่ที่ซ้ายมือนะครับผม เดี๋ยวครับตัว เลขไมล์ของเขานะครับโอเคเดี๋ยวสักครู่นะครับ ขออนุญาตปรับนิดนึงนะครับ โอเคเลขไมล์ของเขานะครับอยู่ที่ ประมาณ เดี๋ยวหาก่อนครับผม 45,000นะครับ 45,000 โลนะครับผม นะครับพับกระจกไฟฟ้าจากภายในได้เลยนะครับผม เกียร์ก็เป็นเกียร์กระปุกนะครับแบบ6 สปีดนะครับผมเจ้าของเดิมนะครับมีการติดตั้งนะครับพอร์ต USB แล้วก็ที่วัดตัวแบตเตอรี่มาให้ด้วยนะครับผมแอร์ก็ได้เป็นแบบอนาล็อกนะครับปรับ ง่ายๆเลยใช้มือนะครับหมุนนะครับผมแบบปกติเลยนะครับไม่ยุ่งยาก เครื่องเสียงติดตั้งมาจากโรงงานนะครับก็เล่นพวก DVD นะครับต่อ USB AUX ได้นะครับผม เนี่ยครับ แผงด้านบนนะครับแดชบอร์ดด้านบนนะครับค่อนข้างจะบุนุ่มมาค่อนข้างหรูหราเลยนะครับ สภาพแดชบอร์ดด้านบนนะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ นะครับราคาที่ทางเพชรยนต์ของเราตั้งขายนะ649,000 บาทนะครับไมล์ 45,000 นะครับพวกตัวเลขเครื่องนะครับตัว เลขตัวรถนะครับผมทะเบียนต่างๆนะครับสามารถตรวจสอบที่มาที่ไปได้นะครับผม ของผมตั้งขายราคานี้เลยนะครับไม่มีการอัพราคาขึ้นแน่นอนนะครับ มาดูในส่วนของซอกหลืบต่างๆของตัวประตูนะครับ ยังคงโครงสร้างเดิมๆนะครับหัวน็อตของประตูนะครับรวมถึงสติกเกอร์ต่างๆจากทางโรงงานนะครับยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับผมเดิมๆโรงงานเลยนะครับตัวหัวน็อตของเขานะครับไม่มีพวกร่องรอยนะครับเครื่องมือช่างหรือว่ารอยประแจมางัดแงะแกะเกานะครับผม ตัวเบาะของเขานะครับก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับนี่ สภาพสมบูรณ์สวยๆใช้งานกันต่ออีกยาวๆเลยนะครับนี่ ภายในนะครับกว้างขวางอยู่แล้วนะครับเป็นกระบะ4ประตูนะครับ นั่งโดยสารก็ดีนะครับหรือว่าจะบรรทุกก็ดีนะครับตอบโจทย์แน่นอนนะครับผม นะใครสนใจคันนี้นะครับบอกเลยต้องรีบนะครับผมเพราะว่าคันนี้น่าจะอยู่ไม่นานนะครับได้สีขาวรุ่นนี้ขายดีด้วยนะครับ 1.9Z เพชรฉีกนะครับสนใจติดต่อเข้ามา 083-131-8826 ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูภายในกันขอภายในห้องเครื่องกันต่อเลยแล้วกันนะครับ เข้ามาดูภายในห้องเครื่องกันต่อนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนเล็กน้อยนะครับสำหรับเจ้าของนะครับ เขาติดตั้งตัวครับตัวโช้คมาให้ด้วยนะครับสำหรับตัวฝากระโปรงนะครับ แต่ผมขออนุญาตเปิดให้ดูนะครับ ก็คือไม่ต้องเอาหาอะไรมาค้ำเลยนะครับ นี่ติดโช้คมาให้แบบนี้เลยนะครับ นะ ค่อนข้างจะครบๆเลยเจ้าของเดิมใจดีมากๆ ติดตั้งทั้ง โช้คฝาท้ายแล้วก็ตัวโช้คนะครับของฝากระโปรงมาให้นะครับผม นะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์ของเขานะครับ ผมเป็นเครื่องยนต์ ดีเซลนะครับขนาด 1.9 ลิตรนะครับเป็นตัวประหยัดน้ำมันของแบรนด์ Isuzu อยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่เป็นสายนะครับผมไม่อาจจะไม่ใช่สายซิ่งมากๆนะครับผมประหยัดน้ำมันนะครับเดินทางแบบปกตินะครับของคนขับรถทั่วไปนะครับ บรรทุกคนบ้างบรรทุกของเล็กน้อยนะครับผมว่าคันนี้ตอบโจทย์ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับเดินทางใกล้ไกลได้หมดเลยนะครับ ภายในนะครับผมก็รอยมาร์กสีแต้มสีต่างๆนะครับจากทางโรงงานก็ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับผม รอยซีลต่างๆนะครับ อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับเครื่องยนต์ของเขาก็ยังสะอาดสะอ้านนะครับผมขนาดยังไม่ได้ล้างปรับสภาพใดๆนะครับ มาดูในส่วนของโครงสร้างบอดี้ด้านในนะครับผมหัวน็อตฝากระโปรงนะครับของเขานะครับ อาจจะมีร่องรอยการโดนถอดมานะครับตรงเนี้ยก็คืออย่างที่บอกนะครับเขามีการติดตั้งโช้คมานะครับ นี่ครับแต่ตรงนี้ครับถ้าไม่ได้ ทำอะไรเลยนะครับ จะบอกว่าเดิมๆก็ไม่ได้ครับเพราะว่าฝากระโปรงเขามีการถอดนะครับเพื่อติดตั้งโช้คนะครับก็คืออาจจะไม่ได้โดนชนอะไรมาครับแค่ถอดฝากระโปรงมาติดตั้งโช้คนะครับแต่ว่า ตัวโลโก้สติกเกอร์ต่างๆนะครับจากทางโรงงานก็ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ แผ่นเพจนะครับด้านหน้าของคานตัวรถนะครับก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับสามารถตรวจสอบที่มาที่ไปได้นะครับผม นะครับคานด้านหน้าตรงๆสวยๆนะครับรูกลมๆนะครับ ปั๊มต่างๆนะครับเดิมๆโรงงานนะครับก็ยังอยู่ครบนะครับผมนะ สำหรับคันนี้นี่คุ้มค่าแน่นอนนะครับเนี่ยครับปิดฝาท้ายตรงนี้ได้เลยนี่ ปิดไม่สนิทครับต้องขออภัยด้วยครับผม โอเคนี่ครับผมมือเดียวนะสบายๆนะครับ นะเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคันนี้นะครับตัว Isuzu D-Max 1.9 Z Prestige นะครับผมขออภัยไม่ใช่ Z Prestige เป็นตัว Stealth นะครับ 1.9 Z Stealth นะครับ 4 ประตูนะครับผมเกียร์ธรรมดานะครับกับราคา 649,000 บาทแล้วก็เลขไมล์เพียง 45,000 โลเท่านั้นนะครับไมล์น้อยนะครับผมคุ้มค่าแน่นอนนะครับนำไปใช้งานต่อกันได้อีกยาวๆเลยนะครับกับราคา 649,000 บาท สนใจคันนี้นะครับรีบติดต่อมาได้เลยนะครับ 0831318826 นะครับเบอร์นี้ add ไลน์เพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับผมเซลบอยนะครับยินดีให้บริการนะครับการช่วยเหลือลูกค้าในการออกรถการจัดไฟแนนซ์นะครับมีบริการไฟแนนซ์นะครับวิ่งเซ็นให้ถึงบ้านนะครับผมอยู่ที่จังหวัดไหนนะครับในประเทศไทยนะครับเราเซ็นให้ถึงบ้านนะครับแล้วก็ บริการส่งรถสไลด์ให้ถึงบ้านเช่นเดียวกันนะครับทั่วประเทศไทยนะครับผม ตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับแคมเปญดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 นะครับผ่อนอยู่ที่ 5 ปีนะครับ 2.99 นะครับผ่อนได้สูงสุด 7 ปีกันไปเลยนะครับผม ช่วงนี้คุ้มค่าแน่นอนนะครับ สนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะครับยังไงวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก่อนจากการรบกวนพี่ๆกดไลค์กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ